ศิลปะ ป.4 สาระที่ 3 นาฏศิลป์ หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 การละคร ละครที่ดีจะต้องมีองค์ประกอบที่สมบูรณ์ สอดแทรกข้อคิดต่างๆ จะทำให้ละครมีความสนุกสนาน น่าสนใจต่อผู้ที่ได้รับชม การละคร 1. ความหมายของละคร ละครหมายถึงการแสดงประเภทหนึ่งที่ถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆ มีเวทีหรือสถานที่ที่ใช้ในการแสดง มีบทให้ตัวละครแสดงตามเนื้อเรื่อง และอาจมีดนตรีประกอบ และมีผู้แสดงเป็นผู้สื่อความหมายแสดงออกให้เห็นถึงความงดงามน่าชม 2. องค์ประกอบของละคร แนวคิดหรือเนื้อหาสรุป โครงเรื่อง ตัวละคร ฉาก 1. โครงเรื่อง โครงเรื่องคือการลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในละครอย่างมีเหตุผล ตัวละครจะแสดงไปตามเนื้อเรื่องของบทละคร ผู้ประพันธ์จะต้องบรรยายบุคลิกลักษณะและนิสัยของตัวละครได้ชัดเจน 2. แนวคิดหรือเนื้อหาสรุป แนวคิดหรือเนื้อหาสรุปคือจุดมุ่งหมายของละครเรื่องนั้น ซึ่งบางครั้งเรียกว่าแก่นของเรื่อง เช่น ต้องการให้เกิดความรักชาติ การมีชีวิตที่พอเพียง 3. ตัวละคร ตัวละครคือผู้แสดงที่ต้องมีบุคลิกลักษณะนิสัยของตัวละครตรงตามเนื้อหาสรุป ส่วนการวางลักษณะนิสัยของตัวละครนั้น ขึ้นอยู่กับผู้เขียนบทว่าจะกำหนดให้ตัวละครมีลักษณะอย่างไร โดยเป็นไปตามความเหมาะสมของเรื่องและเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในเนื้อเรื่อง 4. ฉาก การสร้างบรรยากาศรอบๆที่เกี่ยวกับตัวละคร เพื่อช่วยให้ผู้ชมละครมีความรู้สึกคล้อยตามไปกับละคร สามารถเข้าถึงเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นได้ และทำให้ละครน่าสนใจมากขึ้น 3. การแสดงละคร บทบาทสมมุติ 1. ความหมายของบทบาทสมมุติ บทบาทสมมุติหมายถึงการถ่ายทอดเรื่องราวโดยการแสดงอาการต่างๆ ดังนี้ 1. การแสดงสีหน้าอาการต่างๆ เช่น สีหน้ายิ้ม สีหน้าโกรธ สีหน้าหัวเราะ และร้องไห้ 2. การแสดงการเคลื่อนไหว เช่น นั่ง เดิน นอน 3. การแสดงลักษณะการพูด เช่น พูดเร็ว พูดช้า 4. การแสดงออกด้วยน้ำเสียง เช่น เสียงแหลม เสียงห้าว เสียงทุ้ม การแสดงบทบาทสมมุติเป็นการแสดงสีหน้าท่าทางและน้ำเสียงเพื่อถ่ายทอดเรื่องราวให้ผู้อื่นรับรู้ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ที่ไหนกับใครและสุดท้ายผลเป็นอย่างไร เช่น มีเด็กชายคนหนึ่งเก็บเงินได้ที่ตลาด เขาจึงนำไปส่งตำรวจ ทำให้เจ้าของได้รับเงินคืน และเด็กชายคนนั้นก็ได้รับคำชมเชยจากทุกคน ซึ่งอาจมีตัวละครอื่นประกอบฉากด้วยก็ได้ เงินเป็นอุปกรณ์ประกอบการแสดง ซึ่งการแสดงเหล่านี้เป็นบทบาทสมมุติที่เราสามารถแสดงได้ โดยการแสดงบทบาทสมมุติแต่ละเรื่องผู้แสดงจะต้องมีความชัดเจนในการแสดง รวมถึงความพร้อมในการแสดงด้วย 2. องค์ประกอบของการแสดงบทบาทสมมุติ องค์ประกอบของการแสดงบทบาทสมมุติมีดังนี้ 2.1 สถานการณ์ เช่น เด็กเก็บกระเป๋าเงินส่งตำรวจ แม่ค้าขายของให้ลูกค้า ตำรวจวิ่งจับผู้ร้าย แพทย์รักษาอาการบาดเจ็บของผู้ป่วย 2.2 สถานที่หรือฉาก เช่น ตลาด สถานีตำรวจ โรงพยาบาล ถนนในซอย 2.3 ตัวละคร เช่น เด็ก ตำรวจ แม่ค้า โจร แพทย์ 2.4 อุปกรณ์ประกอบฉาก เช่น กระเป๋าเงิน ตะกร้า นกหวีด เครื่องมือแพทย์ 3 ลักษณะตัวละครในการแสดงบทบาทสมมุติ 3.1 อาชีพแพทย์และพยาบาล มีท่าทางใจดี มีความชำนาญและละเอียดอ่อนว่องไว คล่องแคล่ว พูดจาสุภาพ แต่งกายด้วยเครื่องแบบแพทย์และพยาบาล แสดงความรู้สึกห่วงใย เอาใจใส่ผู้ป่วยขณะทำการรักษาพยาบาลด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใส สอบถามถึงอาการของผู้ป่วย ปลอบใจผู้ป่วยไม่ให้ตกใจกลัว 3.2 อาชีพตำรวจ มีท่าทางเข้มแข็งกล้าหาญ แต่งกายเครื่องแบบตำรวจ สง่างาม บริการประชาชนด้วยความเต็มใจ มีการแสดงความเคารพหรือทักทายด้วยท่าทางวัทยาหัตถ์ 3.3 อาชีพครู แต่งกายสุภาพเรียบร้อย มีท่าทางใจดีโอบอ้อมอารี มีเมตตาห่วงใยเอาใจใส่นักเรียน 3.4 อาชีพค้าขาย ท่าทางเป็นมิตรกระตือรือร้นในการให้บริการลูกค้า ขณะประกอบอาชีพจะยิ้มแย้มแจ่มใส พูดจาสุภาพนุ่มนวล 3.5 อาชีพทหาร มีท่าทางทะมัดทะแมงเข้มแข็งอดทนสง่างาม แต่งกายด้วยเครื่องแบบทหาร รักชาติ รักแผ่นดิน มีหน้าที่ป้องกันประเทศ 3.6 นักดับเพลิง มีท่าทางคล่องแคล่วว่องไว แข็งแรง จิตใจดี ชอบช่วยเหลือผู้อื่น คอยให้ความช่วยเหลือประชาชนเมื่อเกิดเหตุไฟไหม้ 4. ประโยชน์ของการแสดงบทบาทสมมุติ การแสดงบทบาทสมมุติเป็นกิจกรรมที่ก่อให้เกิดประโยชน์ดังนี้ 1. สร้างความสนุกสนานเพลิดเพลินให้ทั้งผู้ชมและผู้แสดง 2. ส่งเสริมจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ 3. ก่อให้เกิดความสามัคคีปลูกฝังการทำงานร่วมกับผู้อื่น 4. ฝึกการสังเกตและพยายามเก็บรายละเอียดของลักษณะบุคคลให้ได้มากที่สุด 5. เข้าใจผู้อื่นมากขึ้นและสามารถปรับตัวเข้ากับผู้อื่นได้ดี 4. ศัพท์ทางการละคร ศัพท์ทางการละครเป็นศัพท์ที่ใช้เรียกท่าทางในการแสดงนาฏศิลป์ไทย ซึ่งใช้ในการแสดง สามารถถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆแทนคำพูด โดยอาจแสดงออกทางด้านอารมณ์ ความรู้สึก หรือเป็นท่าทางที่แสดงเกี่ยวกับคน สัตว์ หรือสิ่งของ ซึ่งสามารถนำมาดัดแปลงให้สอดคล้องกับการแสดงละครได้ เพื่อสื่อความหมายให้กับผู้ชมได้เข้าใจการแสดง สรุปละครที่ดีจะต้องมีองค์ประกอบของละครสมบูรณ์ เพราะจะทำให้ละครนั้นมีคุณภาพ และผู้ชมได้รับความสนุกสนานได้รับประโยชน์จากการชมละครและสามารถนำข้อคิดจากละครไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ จบแล้วค่ะ